สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar อาร์เซนอล Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปย้อนดูกันที่ผลงานนัดล่าสุดนะคะ ซึ่งเป็นนัดที่ สิบห้า ของปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเขาเนี่ยยกพลไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่สนามคราเวนคอตเทจ ก่อนจบลงด้วยผลเสมอกับฟูแล่ม หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ โดยทัพปืนใหญ่โดนออกนำไปก่อนตั้งแต่ สิบ นาทีแรก แล้วก็มาไล่ตีเสมอในช่วงต้นครึ่งหลังจากวิลเลียมซาลิบา ที่น่าเสียดายคือในช่วงก่อนจบเกมค่ะ อาร์เซนอลเนี่ยเกือบได้ประตูชัยจากบูกาโยซาก้า แต่ว่าดันถูกจับล้ำหน้าไปก่อนนะคะ สุดท้ายจบด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งทำให้ปืนใหญ่พลาดการขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูง เนื่องจากว่าเชลซีที่มีแต้มเท่ากันก่อนหน้านี้นะเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จค่ะ ทำให้จบการแข่งขันสัปดาห์ที่ สิบห้า ทัพปืนใหญ่มีเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนนจากการลงแข่ง สิบห้า นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า และแพ้ สอง นะคะ ห่างจากจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ หก แต้ม แต่อาร์เซนอลแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด และห่างจากเชลซีรองจ่าฝูงอยู่ สอง แต้มด้วยกันค่ะ มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชของอาร์เซนอลออกมายอมรับนะคะว่าผิดหวังที่ทีมทำได้แค่เสมอกับฟูแล่ม ทั้งที่ทีมมีโอกาสดีมากที่จะเป็นผู้ชนะ เป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่าเกือบทั้งเกม และควรจะได้ สาม แต้มติดมือกลับออกมา มันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของคู่แข่งที่มีโอกาสเพียงครั้งเดียว แล้วพวกเขาก็ยิงประตูได้รวมทั้งคุณภาพของลีกนี้ ถ้าทุกอย่างต่างไปจากนี้เพียงนิดเดียวมันก็จะกลายเป็นชัยชนะที่เหนือชั้นของเราตอนนี้เราต้องปรับปรุงต่อไปและดูว่าเราสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสชนะเราได้เลย และนั่นคือเป้าหมายของเรา จากนั้นไปดูความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกเฟส นัดที่ หก นะคะ ปืนใหญ่เปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของโมนาโกจากฝรั่งเศส ในคืนวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกาค่ะ โดยอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าไม่แพ้ใครมา หก นัดติดแล้วนะคะ จะขาดเบนไวท์และทาเกฮิโรโทมิยาสุ กาเบรียล มากันเยส ริคาโด คาลาฟิออรี และโอเล็กซานเดอร์ ชินเซนโก เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่สามสาม ค่ะ ผู้รักษาประตูดาบิดรายานะคะ กองหลังคาดว่าจะใช้งานโทมัส ปาเต วิลเลียม ซาลิบา ยาคุบ กิวิยอ ยูเลียน ทิมเบอร์ ส่วนแดนกลางคาดว่าจะส่งมาติน โอเดการ์ด เดแคลน ไรซ์ มิเกล เมริโน แนวรุกค่ะจะมีบุคาโยซาก้าและกาเบรียล มาติเนลลี่เป็นปีกสองข้างนะคะ ด้านไคฮาแวร์ตจะเป็นกองหน้า สถิติการพบกันสี่นัดหลังสุด ปรากฏว่าอาร์เซนอลชนะ หนึ่ง ครั้ง โมนาโกชนะ สอง ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้งค่ะ ไปดูกันที่วิลเลียมซาลิบายังไม่อยากย้ายไปไหนนะคะ แม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริด วิลเลียมซาลิบาประกันหลังวัย ยี่สิบสาม ปีของอาร์เซนอลซึ่งเพิ่งจะยิงประตูตีเสมอให้ทีมนัดล่าสุดที่เจอกับฟูแล่มนะคะ ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริด แต่ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวออกมาเปิดใจแล้วว่ามีความสุขกับชีวิตค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ตนเซ็นสัญญากับสโมสรเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แต่มันเพิ่งเป็นฤดูกาลที่ สาม ของตน และกำลังสนุกกับทุกอย่าง นักเตะ ทีมงาน แฟนบอล และเชื่อว่าอาร์เซนอลยังมีโอกาสแซงหน้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ทุกอย่างเป็นไปได้ แต่แค่ต้องโฟกัสกับตัวเอง มันแค่เดือนธันวาคมเท่านั้น ดังนั้นมีอะไรอีกมากมายที่สามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ค่ะ ซาลิบา เซนเตอร์ฮาฟ ทีมชาติฝรั่งเศสถูกอาร์เซนอลดึงตัวมาจากแซงเอเตียน เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี แล้วก็โดนปล่อยให้หลายทีมเนี่ยยืมตัวไปใช้งานก่อน ทั้งต้นสังกัดเดิมของเขา ทั้งนีส ทั้งมาร์เซย และถึงขนาดนี้ค่ะ สตาร์วัย ยี่สิบสาม ปีก็มีสัญญากับปืนใหญ่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ลงเล่นให้ทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนไปแล้ว หนึ่งร้อยสาม นัด ยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ค่ะ จากนั้นไปดูกันที่เฟอร์ดินานด์มั่นใจนะคะว่าซาลิบาเนี่ยเตรียมขึ้นแท่นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกภายใน สาม ปี ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นนะคะว่าวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ฮาฟอาร์เซนอลจะกลายเป็นปราการหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเฟอร์จิลฟันไดเลยจุดพีคไป อาจเป็น หนึ่ง ปีหรืออาจเป็น สาม ปีก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นแบบนั้นตนเองก็ไม่เห็นใครในตอนนี้นอกจากซาลิบา เพราะเขาเล่นด้วยความสบายใจ เขามั่นใจ มีระดับ แข็งแกร่งและสง่างาม ที่สำคัญ เขามีทุกสิ่งที่ควรจะมีในการเป็นเซนเตอร์ฮาฟ มันเยี่ยมมากที่ได้เห็นเซนเตอร์ฮาฟอายุน้อยอีกคนหนึ่งพัฒนาขึ้นมา ซึ่งหลังจากใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการปรับตัวให้เข้ากับการเล่นในพรีเมียร์ลีก เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และมีความแน่นอนในเกมรับสถานการณ์ที่หากจะเป็นทีมระดับท็อป คุณเองก็ต้องมีใครสักคนที่ไว้ใจได้มาเป็นคนคุมแนวรับ ซึ่งซาลิบาคือคนนั้นสำหรับอาร์เซนอล จากนั้นไปดูกันที่มิเกลอาร์เตต้าออกมาพูดถึงสาเหตุที่ปล่อยเอมิลสมิธโรและฟาบิโอวิเอราออกจากทีม เพื่อที่จะเปิดทางให้กับอีธานวาเนรีดาวรุ่งได้ก้าวขึ้นมานะคะสมิธโรเนี่ยเขาย้ายไปฟูแล่มแล้วค่ะ ส่วนวิเอราที่ย้ายไปปอร์โต อาร์เตต้าเองก็บอกนะคะว่าการออกจากทีมของทั้งคู่มีจุดประสงค์เพื่อเปิดทางให้วาเนรีในวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากมากในการปล่อยเอมิลออกไป เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขามีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายอย่างของสโมสร แต่ท้ายที่สุดแล้วนักเตะก็ต้องได้ลงเล่น เขาเองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมายเช่นกัน มีปัญหาอาการบาดเจ็บมากมายเมื่อตอนอยู่ด้วยกัน และเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเรื่องปกติ ด้านฟาบิโอ วิเอราก็เช่นกัน การตัดสินใจแบบนั้นก็เพื่อต้องการสร้างพื้นที่ให้กับอีธานวาเนรี ซึ่งเขาแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะก้าวต่อไป และเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเรามีเขาอยู่ในทีม ปิดท้ายกันที่คายฮาวเวิร์ดค่ะแนวรุกทีมชาติเยอรมันของอาร์เซนอลเผยว่าการย้ายมาจากเชลซีมาเล่นให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลอริร่วมกรุงลอนดอนถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในอาชีพนักฟุตบอลของเขาเลยนะคะ ฮาวเวิร์ดเนี่ยย้ายมาเป็นลูกทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ทำให้ทีมมีความหลากหลายในการเล่นเกมรุกมากขึ้นแล้วค่ะ จนถึงขนาดมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยทีเดียวนะคะ แม้ว่าฮาวเวิร์ดจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวและการเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขา จนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยลงตัว นักเตะสามารถผลิตผลงานที่ดีด้วยการทำไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ค่ะ ฮาวเวิร์ดยอมรับเลยนะคะว่าการเลือกอำลาสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เพื่อมาเป็นสมาชิกปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในอาชีพของตน ตนมีความสุขกับแฟนบอลทุกคน ณ ตอนนี้เพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น และหวังว่าจะเล่นดีต่อไปเรื่อยๆ รวมทั้งต้องการคว้าแชมป์กับปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยละค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel